ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
สัส แชร์ก่อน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  น้องเทรนนิ่ง แค่นั้นนายกสกอร์จบแล้ว อันนี้แคทกลุ่ม เออรู้มือเลย นายกรู้มืออยู่ หมอกี่คนหมอ12คนนะเดี๋ยวพาไปดู อันนี้คือเพื่อแชทนะผมไม่ได้อะไรนะ แต่ถ้าอยากดูก็ไปเดี๋ยวพาไปไปกันไป ได้ดูเดี๋ยวไปกัน เห็นมีเม้นคนหนึ่งบอกว่าอยากให้ไปโรงพยาบาลโอเค ตามนั้น เดี๋ยวตามไป ขอบคุณครับพี่โกโจขอบคุณครับสมาชิกครับขอบคุณครับ แชทเออใช่ ไปเดี๋ยวไปกัน
Cabbage 32 wow Cabbage 32 wow.
โหหมอเขายืนกองอย่างเงี้ยผมคงกล้าคุยแหละ หมอครับหมอครับ
ครับ
ครับผม เอาหมอคนไหนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ
คนไหนก็ได้ครับอยากรู้แค่ว่ามันยังไงบ้างครับโรงพยาบาล
ก็ หมอสวยค่ะ
ยังไงบ้างนี่หมายถึงอะไรคะค่ารักษาพยาบาลหรืออะไรเอ่ย
เออ
โอเคครับเข้าใจแล้วว่าหมอสวย
ใช่ไหม ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหม
แต่เขาก็ตอบมาว่าชอบคนหรอกครับไม่ได้ชอบม้า
<laughs>
<laughs> คือมันมีนอนเตียงไหมครับ
มันมีนอนเตียงมีฉีดยาค่ะฉีดยา500นอนเตียงไม่แน่ใจเท่าไหร่เลยอยู่ด้านในค่ะ
มีครับมีมี ใช่แต่ว่าเราเลือกก่อนว่าโอ้เราเลือกเตียงดีนะบางเตียงมันก็อาจจะแบบนุ่มๆหน่อยแข็งหน่อยแล้วแต่ตรงไหน
แล้วเตียงไหนมันนุ่มบ้างครับหมอพาไปนอนได้ไหมครับ
ต้องลองแบบต้องลองสัมผัสตรงเตียงดูค่ะถ้าอันไหนที่เขาแบบปูใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะ
แต่จะสะอาดแน่นอน
ใช่
แต่เตียงห้องเรานุ่มมาก
อืม
แต่ตักเรานุ่มกว่า
แปลก
จบเลย
<laughs> เขาให้หวานใจนอน
มีออม member ไหมคะสามารถสมัครได้นะ
ไม่มีครับไม่มีครับ ฉีดยาได้ไหมครับถ้าฉีดยาอะไรเงี้ย
ฉีด
แต่ผมยังไม่ฉีดนะครับถามไม่เฉย
เอ้าไม่ถามแล้วฉีดทำไม
ฉีดยา
เอ้ยไม่ฉีดแล้ว
500ค่ะฉีดยา500แล้วก็ถ้าเป็นในกรณีของการชุบเนี่ย ชุบในเมืองนะคะจะ700ค่ะนอกเมือง1,100เมืองบน1,300ค่ะ พื้นที่เข้าถึงยาก1,600สุ่มเสี่ยงเลเบลงานดำ1,600ค่ะ เคสน้ำลึก2,000
ถ้าในใจผมมันชุบเท่าไหร่ครับ
ไม่น่าจะเข้าไม่น่ามีใครเข้าไปได้ค่ะอันนั้น
น่าจะเป็นพื้นที่เข้าถึงยากๆนะคะเพราะว่ากำแพงในใจคุณอาจจะสูงหรือเปล่า
อันนั้นน่าจะเป็น
คุณอาจจะล็อกแบบ
อาจจะเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงโควิด
หรือเปล่า
อาจจะเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงโควิด
หรือว่าตรงนั้นแบบมันจะมีคนเป็นโควิดหรือเปล่าคะมันดูแออัดหรือเปล่า
มันดูแออัดหรือเปล่า
น่าจะแออัดน่าจะเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงโควิดค่ะ
ตอนว่าไงเนี่ยหมอเขาหมิ่นจัดเลยบอกแออัดแออัดอะไรไม่รู้เข้ามาในใจโควิดเนี่ย
ใจใครอ่ะ
ใจร้อนไง
โอ้
เดี๋ยวเขาก็ตอบมาว่าใจของนายมีแค่ฉันคนเดียวไม่ใช่เหรออย่างนี้นี่
เออ
จิ้นเลยนะ
อยากฟัง อาจเป็นเพราะฉัน
อันนี้นักร้องชื่ออะไรครับนักร้อง
น้องชื่อน้องโซฮานฮอฟน้องโซฮาน
ขอสักเพลงครับขอสักเพลงขอสักเพลง ได้ไหมครับ
น้องบอกว่าเพลงละ500
เอาเงินไว้ก่อนครับตังค์ไม่มีครับ
โปรโมชั่นช่วงนี้ ฟรีๆไปยืนฟังก่อนที่จะโดนลบ
เมื่อกี้
ขอเพลงอะไรครับ
กำแพงหัวใจ
อาจเป็นเพราะฉันเอง
อาจเป็นเพราะฉันเองหาคอร์ดโหลด
ฮัลโหลได้ยินปะ
สรุปจะให้ผมเล่นที่ไหน
ได้ยินยังได้ยินยัง
โอเคเสียงปกติแล้วเพื่อน
เพลงนี้ก่อนแล้วกันนะ
เอาเพลง
โหลครับ โหลครับ นอนเตียงตรงไหนครับนอนเตียงตรงไหนครับ
ไม่พูดด้วยนะ
อะไร
เขาไม่พูด
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
อ๋อ พี่วิโตบา
ไกลจังครับ
โคตรไกล
คือ
อะ
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
เตียงแปลกๆเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่แหละเอาดีๆใช่เหรอ เตียงผ่าตัดด้วยเนี่ย
ใช่หมอไหมเนี่ย
คืออะไรครับอันนี้คืออะไรครับเตียงอะไรครับเมื่อกี้
หมอใช่ไหมเนี่ยหมอ
หมอครับ
ค่อยหาไม่เจออ่ะ
มือขวามือขวา
ถ้านอนตรงนี้คนเดียวคนไข้คนอื่นล่ะ
ฮัลโหล
นี่ไงเขานอนอยู่เนี่ย
นี่ไงเออ
เว้ย
เช็ค
อะไรเอาดอ
เนี่ยค่ะตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าคนไข้จะได้รับแสงแดดด้วยเพื่อเป็นการสังเคราะห์แสงใช่
หมอเฝ้าได้ไหมครับหมอเฝ้าได้ไหมผมป่วยอ่ะ
เป็นอะไรมาคะ
เจ็บหัวใจครับรักษาให้ผมได้ไหม
ฮะอะไรนะ
นั่นคือพี่ผมอะเจ็บหัวใจครับ
นี่ครับ
พี่หลับ
อ๋อ
ยังขังอยู่ไหม
ข้างในมันแออัดใช่ไหม
ไม่ครับ พี่แมนของผมเนี่ยเขานั่นแหละ
ลำครับลำครับลำ
หมอชื่ออะไรครับ
เขาเจ็บหัวใจครับเจ็บหัวใจ
หมอชื่อพี่พลอยเหรอ
ใช่
แหละพอจะดูแลพี่ผมได้ไหม
ครับ
พี่คนไหนอะยังไม่รู้เลย
ครับพี่หัวแดงนะครับที่มี
คนที่เขาบอกว่าแออัดนะ
ไม่ใช่ครับ
ข้างในชุมชนแออัดไม่ใช่หรอที่คุยกันอยู่หน้าโรงพยาบาล
ไม่มีครับไม่มียังไม่ผมยังไม่ได้บอกเลยหมอพูดเองอันนี้ หมอพูดกันเองในข่าวลือเลย
แบบก็ไม่รู้
โอ้โหยาคูหรือป่องแป้งเอาไว้
โคตรยังใหญ่อะ
หมอยังไม่ ก็คือทำไมต้องกินอวดก็คืออยากกินบ้างแต่เสียดาย
จะให้น้องผมป้อนก็ได้นะครับนะ
แล้วมันกินแล้วมันเพิ่มอะไรอ่ะ
เพิ่มข้าว
เพิ่มข้าว
หมอครับ
ครับ
ไอ้ยิมพาวการนี่มันทำอะไรได้อ่ะ
อะไรนะ
ยิมพาวการมันทำอะไรได้อะครับ
แล้วอันนี้คือเป็นแก๊งเหรอคะหรือว่าไง
ส้มๆอ่ะ
มาด้วยกันครับมาด้วยกันเป็น
Family
Family โอเค
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมได้ไข่
ผมขอเบอร์หมอไว้ได้ไหม
เป็นเด็กดีครับเป็นเด็กดีอะไรได้ไข่
หมอเบอร์อะไรครับ
ให้หมอเป็นเด็กผมได้ไหมจะได้ผมจะได้ให้ไข่
อะไรนะครับ
มันนอนได้เลยปะ
ไปกันละไอ้เหี้ย
ไข่ไก่ครับ
เองไข่ไก่
ไข่ไก่ครับบอส
ไข่นี่แหละครับไข่
แล้วอาหารสัตว์เลี้ยงมันหาจากไหนวะลูก
ครับ
สัตว์เลี้ยงอันนี้คุณหมอก็ไม่ทราบหรือว่ามันน่าจะอยู่ในร้านค้า
ว่าโดนพวกกูโดนแน่
หมอครับว่าแต่เนี่ยค่ารักษาเนี่ยหมอมีแฟนยังครับ
โหเหี้ย300
คุณโหเหี้ยดังยังครับคุณโป๊ก
หมออยู่ดีครับคุณหมอ
คุณโหเหี้ยเนี่ยดังมาก
เนี่ยน้องผมถามเนี่ยครับเนี่ยค่ารักษามีแฟนยังเนี่ย
ค่ารักษาเนี่ยหมอมีแฟนหรือยังครับ
เขาถามว่าค่ารักษามีแฟนหรือยังอ่ะ
ฮะอะไร
มีแฟนยังครับมีแฟนยัง
มีแฟนหรือยัง
มีแฟนยัง
ยังครับยัง
ที่นี่มันด่า
ร้อน
อันนี้ผอเลยครับ
ไม่รู้นะ
ไปด่ามันทำไมอ่ะใจก็มีความรู้สึกนะ
ถ้าด่าได้เดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ดูครับ
โอ้โหใจเย็นงั้นหมอหันหลังแล้วกันไม่เป็นไรหมอไม่รับ
ไม่ผมอยากรู้
อยากรู้จะมันด่าได้ครับ
อันนี้หมอคิดว่าน่าจะไม่นะ
ฮะใช่หรอ
ไม่รู้
ถ้าแดงก็คือยาวอ่ะกูอ่ะ
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้งั้นพี่ผมเป็นใบ้เลยครับ
แล้วก็อาจจะ safe ไว้ก่อนหรือไม่ก็ไม่ชัวร์ก็ลองถามเขาก่อนก็ได้
เอาไข่หาย
ทุย
อุ้ยพี่อะไรเนี่ยผมจะถ่ายรูป
ใครอ่ะเนี่ยได้บอกตัว
บอสผมได้นี่มาด้วยบอส
ไปไหนอะไรนะ
ได้อะไรวะไออัปเกรด weapon box มาด้วย
เอาไว้อัปเกรดอาวุธเอาไป
บอสผมว่าของเอาไว้รวมที่บอสเลยจบ
จริงครับจริง
ตัวทีเล่นได้ที่สี่อ่ะเอ้ยที่สามที่สี่อ่ะมันได้ของ
ผมได้ที่สี่
เอ้ยผมที่สาม
ลุงได้ที่สาม
กระเป๋าอะไรนะ
โอ้ย
305
ไม่ก็ผมเหม่อมาใช่ปะเหม่อไปห้องน้ำมา
มันอยู่ดีมันก็ได้มาสองอันอ่ะกูงงว่ะ
ผมเหม่อเข้าห้องน้ำมาผมได้ที่11อ่ะไอ้อะ
เหี้ย
ขับรถตาม
ก็ได้เหรอวะ
มาส่งไหน
ไม่ได้ที่11ไม่ได้
เฮ้ยไอ้สองคนนั้นมันหิวโหยเหี้ยอะไรนั่นน่ะ
ยาคู
มึงตอมไม่หยุดอ่ะ
เป็นเด็กยังนี่อยู่เลย ยาคูคืออาหารใช่ไหม
ใช่
แล้วไอ้รูปยิ้มไอ้ด้านซ้ายอ่ะเครียดใช่ไหมมัน
เครียด
แล้วต้องกินอะไรอ่ะ
ยาคูไง
แป้ง
แล้วอาหารอ่ะ อาหารก็เหมือนกันเหรอ
น่าจะใช่ปะไม่ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่พี่ใช่
ผมได้นี่มาด้วยสเต็กอะไรวะเนื้อติดกระดูกที่ลูฟี่โปรดปรานเป็นเนื้อที่มีกลิ่นหอมเนื้อเหี้ยอะไรวะ
ถ้าสมมุติว่าเอาสัตว์เลี้ยงออกมาแล้วมันจะช่วยไหมวะมึงเห็น
ของเราอะช่วยของเราอะช่วยบอกของเราช่วยลุงโฟก
อ่ะเนี่ย
ของพี่หลำดีสุด
ช่วยปะเห็นปะ
ของเรามันช่วยเห็นของเรามันช่วยอาหารลดช้าลง
ของผมช่วยฟาร์มเร็วขึ้น
แต่ผมอยากได้นั่นอะอยากได้มันนี่
ไอหมีข้างๆบอสกูดังไม่พอดิ
ไม่พี่แต่เขาบอกเขาจะดึงคืนไม่ใช่หรอไอ้ที่มันได้จากเลสซิ่งอะ
รออะไรอะหาย
นั่นแหละไอบีได้ไงเนี่ย
หายอะไรผมยังอยู่เลยเนี่ยของผมได้มาจากเลสซิ่ง
โอ้โห
ไข่
กูดังไม่พอรีมูฟกูไวด้วยอี
คืออะไร
ของกูหายไปแล้วไอ้ไข่สองอันนั้นอะสามอันนั้นอะ
เนี่ยลุงเนี่ยให้ตามให้ลาให้พ่อลุงเนี่ยหาแม่ให้ลุงเนี่ยไอ้ลุงหาแม่ให้ตัวเอง
ป้า
อยากเยอะแยะไปหมดเลย
อยากได้แม่ใหม่ไหมเดี๋ยวผมหาให้
ไปแล้วเหี้ยเฮ้ยไปเลยว่ะ
ไว้กับกูอีก
ครับ
อันนี้คืออะไร
ผอนะระดับผอเลยนะนี่
หน้าโรงพยาบาลดีกว่าหน้าโรงพยาบาล
ใช่เหรอพอเหรอ
เว้ยผมโดนรีมูฟไข่โอ้ไข่หาย
นี่ไงพูดปุ๊บเขารีมูฟไข่เลย
ถ้าเราได้เป็นแฟนผอเราก็ได้โรงพยาบาลเลยดิ
อะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย
คนนี้คนซ้ายดีกว่า
เนี่ย
หน้าดีกว่าคนหน้าดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาอยู่นี่นะนวล หยอกเล่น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 
สวัสดีครับอยู่ได้ครับในใจหมอก็ได้ครับ
ไปเลยครับไปผมอยู่
เล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
หมอไม่หยอกนะหมอเอาจริงนะ
เอ้ยถ้าเจอพ่อผมพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมคะ
อย่าเล่นกับไฟครับอย่าเล่นกับไฟลาพันเซล
เป็นไฟนะครับ
อย่ามาเล่นกับไฟ
ป้า
เขาเรียกป้าเราจะงานเข้าไหม
เขาแบบว่าเขาไม่กลัวไฟอะ ลาพันเซลอะไรอย่างงี้เขาไม่เคยกลัวเลย
ลาพันเซลมันผมยาวไม่ใช่หรอ
จะเป็นผู้ชายแบดๆครับพ่อผม
เดี๋ยวนะ
เอาขำพ่อผมงี้ไม่ได้นะครับ
อุ้ยแต่อันนี้ก็คือใจตรงกัน
ระวังเจ็บท้องนะ
ผมสีเดียวกันอย่างเงี้ยอุ้ยตายละ
พ่อผมดุนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยอุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่อครับเคครับสด100%ครับ
ว้า
Good luck have fun ครับทุกคน
อุ้ยทำไมเงียบอะคะคุณพ่อ อันนี้ต้องเรียกว่าคุณพ่อหรือที่รักอะคะ
อุ้ย
อุ้ย
ครั้งที่เธอ
นี่ขอแนะนำ
โกหกเธอ
พอใจ
พี่เราของที่มันได้อะไรบ้างพี่
อะไรนะอ๋อได้
เขาบอกว่าเขา
ของดีสุดคือรถ
ไม่กลัวการเล่น
แล้วพวกนั้นอ่ะ
พวกอีโก้ได้อีโก้เงินแดง
เขาบอกว่าเขาอยากเล่นกับไฟเนี่ยค่ะเอาเลย
กดร้านค้าข้างในไม่ได้อ่ะ
อันนี้
มีไฟแรง
เข้าด้วยไม่ได้
ไหนปะ
ยังไม่แรงเท่าไหร่
กดร้านค้าข้างในไม่ได้จะซื้อโทรศัพท์อ่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่นะใช่เหรอ
เนี่ย open shop อ่ะ
นี่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้มันที่เฮ้ยฟรีอาหาร
ไม่มีว่ะ
พี่ว่าบอส
เฮ้ยเหี้ยร้านนี้อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
อ่ะดู hospital Adobe Adobe อะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้ล็อก
อ้าว เหี้ยหลอกลวงนี่หว่า หลอกลวงผู้บริโภคครับ เฮ้ยร้านนี้ไง
ไม่ได้ลุงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น่าจะของหน่วยงานหมดเลยน่าจะ
บริจาคอาหาร
แต่โรงพยาบาลไม่เคยเห็นเลยว่ะแบบเนี้ย
เท่ดิไม่เคยเห็นมาอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่ไม่เคยเห็นตรง
นี้
ไม่มีพี่แคทอยากรู้เขาก็เลยตามนั้นเขาก็ไม่อยากอะไรหรอก จริงๆนะ
อาหารของ
ไอ้ฟอกเป็นไร
แล้วโอ้โหวัวเป็นตัวเลย
ร้อง
ซอยจูบ้านี่
ร้องเพลงเป็นเท่ากับได้ใจผู้หญิงไปครึ่งนึง
ได้นะ
มาดิ
อะไร
แมวไม่อยู่หนูล่าเริง
บอสมันมา3 ทุ่มใช่ไหมบอส
เนี่ยจะห้า
ใช่3 ทุ่ม
ไม่เหรอแล้วทำไมไข่ลุงไม่หายอ่ะ
ผมก็
ไข่ลุงหาย
ได้จากรถ ที่ได้จากกาชา
ไม่แต่แบบ แต่ของลุงได้มาจากไข่รถไม่ใช่หรอ
ก็มันสุ่มได้อันหนึ่งไง เนี่ยอันเนี้ยที่กูใส่อยู่
เดี๋ยวมันต้องให้อาหารด้วยนะต้องให้อาหารมันด้วยนะ
ผมได้สาม
ถ้าไม่ให้ทำไง
มันน่าจะตุยแหละ
เอางั้นกูไม่ใช้ละไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันตาย
กดยังไงไม่ใช้ลุง
เก็บไว้ก่อนดีกว่าก็กด
เอซันจิเล
เออว่ะมันเริ่มหิวแล้วอ่ะ
กดไงนะ
17%
D D active อ่ะ
เออไม่ใช้ละตายเหี้ยเสียดาย
มันกิฟต์ EXP ยังไงอ๋อหัวใจอันนี้
หัวใจ
คืออาหารหมา
หัวใจคือหาจากไหนอ่ะก็คือฟาร์มปกติปะ
ว่าเราอ่ะต้องฟาร์ม
ใช่
จริงๆเราอ่ะต้องฟาร์มเว้ย
ไอ้ดอกมันวางไปเลยได้ใช่ไหม
เราก็จะได้
ได้งั้นเจอครับเจอโชคดี
ได้
ไม่ละ
ได้ใช่ปะ
แล้วทำไมผมโดนลบไข่อยู่คนเดียวอ่ะ
งั้นกูลองเอ้ยเดี๋ยวนะบอสคือเอ้ยใครที่มันฟาร์มไปแล้วบ้างวะน้องคนไหนวะหัวขาว
ไม่รู้ว่ะ
เอ้ยใครฟาร์มบ้างแล้วอ่ะ
หมอครับ
ครับผม
ฟาร์มงานอะไรดีสุดครับ
งาน อะไรดีสุด เพื่อนงานอะไรดีสุดไม่เคยไปฟาร์มเลยครับ
ไม่เคยฟาร์มครับ
แล้วหมอทำอะไร
งานดำหรือเปล่า
25ใช่ไหม
กำลังจดเลย
กดเจออาการ
ใช่ครับ
คนไข้ครับ
เปิดอาการคนไข้
ว่าเป็นอะไรตาย
โอเคงั้นผมไม่รบกวนละ
มาค่ะเลย แล้วก็ไปต่อก็คือไอศครีม
เอาใครทำงานดำ
แล้วก็อะไร
เกมไอ้เหี้ยไอ้นั่นเกมกูว่าเกม
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็คัตตอนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วก็ไป อะไรอะเชลทาโกะ
ใช่ครับใช่
แค่นี้ใช่ปะ
ใช่ครับแล้วก็เอาไปโพตรง eco pack อะครับแล้วก็ไปขาย
eco pack อยู่ไหนวะ อ๋อกูเห็นละ
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ